ยินดีต้อนรับทุกคนครับสู่งาน METALEX สองพันยี่สิบห้า ครับ งานนี้นะครับเป็นงานมหกรรมเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหะการอันดับหนึ่งของอาเซียนนะครับเขาจัดครั้งที่ สามสิบเก้า แล้วครับ ปีนี้เขามาในธีม The Spotlight ครับ พร้อมที่จะส่ง Spotlight ให้กับนักโลหะการจากทุกอุตสาหกรรมได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆครับ งานนี้ไม่ใช่เพียงงานแสดงสินค้าแต่เป็นจุดรวมของทุกภาคส่วนในอุตสาหกรรมนะครับที่จะมาแลกเปลี่ยนความรู้และยกระดับศักยภาพร่วมกันครับ ทั้งหมดนี้นะครับรวมมาแล้วที่ไบเทคบางนานะครับฮอเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่ เลยครับเต็มพื้นที่ทาง rxbitec เขาจัดใหญ่จัดเต็มนะครับที่สำคัญนะครับใครจะมาชมงานนี้นะครับสามารถมาลงทะเบียนที่หน้างานได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในงานกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างไปดูกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จี ดับเบิลยู Advanced Solution นะฮะ คอนเซปต์อันนี้คือเหมือนกับเป็นการที่ Operator เนี่ยควบคุมแขนกล ผ่านระยะไกลอ่าถ้าเปรียบเทียบนะ เสมือนว่าผมอาจจะเป็นหมอผ่าตัดที่ อเมริกา แล้วคนไข้อยู่ที่เมืองไทย ผมก็สามารถที่จะควบคุมมีดผ่าตัดผ่านระยะไกลได้โอเคครับนี่ครับ นี่ฟึบโอ้
เบาไหมครับ
เฮ้ย <laughs> รู้สึกเหมือนกับกำลังจะไปสู้ไคจูอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมเป็นหมอได้ว่ะลองดูนะ ว้ายว้าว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 
โอเคปล่อยไปเลยครับ
อ่าเฮ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอด
ขอลองทีหนึ่งขอลองทีหนึ่ง
อยากลองฮะ เอ้ย ไอไอโปรแกรมเมอร์ สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดรู้สึกเหมือนขับรถครั้งแรกอะเมื่อกี้แต่จริงๆแล้วเป็นการขับหุ่นยนต์ครั้งแรก อันนี้เนี่ยเขาคือลูกฟุตบอลแบบ ซี เอ็น ซี
ตัวนี้เป็นแบบกดให้มันล็อกเข้าหากันครับ
อ๋อแปลว่า
ทำเป็นชิ้นอย่างเงี้ย
ทำเป็นชิ้นแล้วก็ press fit เอาอ๋อไอ้แง่งแง่งแค่นี้เหรอแล้วกดปุ๊บตึกเลย
ใช่ครับ ใช่ครับมันก็จะมี
อ๋อ ก็คือไม่ต้องเชื่อมเลยใช่เป็น
ใช่
friction fit เห็นเห็นแง่งนี้ไหมเนี่ยไอ้แง่งแค่นั้นแหละพอเอามาดันติดกันอะได้ลูกฟุตบอลเลย นี่ครับแล้ว เอฟ วัน นี่คือยังไงครับ เอฟ วัน ทีมอะอธิบายให้ฟังหน่อย
เอฟ วันทีมทางฮาร์ดเนี่ยเขามีทีม
อ่า
ฟอร์มูล่าวันที่เขาทำอยู่
อ๋อมีทีมของตัวเอง
ใช่ครับมีทีมเขาอยู่
อ๋อพวกบริษัท engineer ใหญ่ๆเขาก็จะมี
ครับเขามีทีมของเขาครับเขาสนับสนุน
อ๋อ อันนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นเครื่องจักร
ของเขา
ซี เอ็น ซี ที่มีทีม เอฟ วัน เป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
โอ้ โอเคก็คือ
ครับ ทำฮาร์ด
เขาใช้เครื่องตัวเองผลิตรถ เอฟ วัน ไปแข่งง่ายพูดง่าย
ใช่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับ
เห็นทีพวกเรา คงจะเหลือแค่ผ้าไหมผืนนี้
อ๋อมีมีลิเกให้ดูด้วยป่ะ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่บริษัท Quality Report ครับ
ครับผม เอ็มกิตตินนดีสุจริตกุลนะครับ จากบริษัท Quality Report ครับ
วันนี้ทาง Quality Report เนี่ยนำสินค้าตัวไหนมาเป็น Spotlight นะครับ
วันนี้จะเป็น โอ แอล เอส ห้าพันห้าร้อย ครับก็จะเป็นตัวแรกที่รวม สาม โหมดไว้ในตัวเดียว
โอเค เป็นกล้องจุลทรรศน์เพื่อเอาไว้ตรวจสอบชิ้นงานจิ๋วๆ
ใช่ครับ
ไอ้สามแบบที่ต้องตรวจน่ะมันมีแสงอะไรบ้างแล้วมันต่างกันยังไง
ก็จะมี Laser Scanning ครับ แล้วก็มี White Light Interferometer ครับ แล้วก็จะมี Focus Variation
ถ้าทุกคนมองเห็นนะ คุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นเหล็กชิ้นหนึ่งที่เรียบๆ แล้วก็มีรอยตะปุ่มตะป่ำนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วมันคือชิป
ใช่
แล้วก็แต่ละชิปเนี่ยมันมีความสูงความต่ำที่ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ซึ่งมันมีความจำเป็นที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องรู้ว่าชิปที่เขาผลิตเนี่ยมันสูงต่ำได้มาตรฐานหรือไม่
ใช่ครับ
และทาง Quality Report เนี่ยเขาได้มีเครื่องหนึ่งที่สามารถที่จะวัดได้ถึง สาม รูปแบบด้วยกันซึ่งเพียงพอต่อการวัดทุกสิ่งทุกอย่างในอุตสาหกรรมนี้เลย
ครับ ใช่ครับ ความละเอียดอยู่ระดับ แปด นาโนเมตร
แปด นาโนเมตร
ครับ
หายใจก็ขยับแล้วครับ แปด นาโนเมตร
ใช่ ก็เลยต้องมากับเครื่อง anti vibration ด้วย
อ๋อ โอ้เอ้ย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 เจ๋งเจ๋งเจ๋งไม่ว่าพื้นจะสั่นยังไง อันนี้มันจะมันจะทด
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ มันจะ adjust
โอ้โห สุดยอดครับ
ครับ ตัวนี้ก็จะมากับ auto focus แล้วก็ auto measurement ด้วย
โอ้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 คุณเห็นแสงนี่ไหม
ครับ
แสงที่มันขยับเนี่ย มันคือความสูงต่ำที่ไม่เท่ากัน
ครับครับนี่วัดออกมา
อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือตรงที่สูงที่สุดของเขา
ครับ step
กับอันนี้ step ที่ต่ำที่สุดของเขาสายตาเราคิดว่ามันเรียบ
ครับ
แต่ความเป็นจริงเขาวัดออกมาแล้ว
ใช่ ครับ
ห่างประมาณหนึ่ง
หนึ่งไมครอน
จุดศูนย์หนึ่งเก้า ไมครอน
ครับ
โดยปกติอะถ้าเกิดคุณเป็นบริษัทที่ต้องวัดอะไรพวกนี้อยู่แล้วในการผลิตอะคุณต้องมีเครื่องวัดแบบนี้สามเครื่องวางติดกันเลย
ใช่
แต่ถ้าคุณซื้อเครื่องนี้
ครับ
สามเครื่องนั้นคุณขายทิ้งได้เลยครับ
ครับ
อ่า แล้วคุณ
ก็จะครอบคลุมทั้ง อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ คิว เอ คิว ซีครับ
โอ้โอเคครับ เป็นเครื่องที่เหมาะสมกับการไปอยู่ในแลบของ คิว เอ คิว ซี มาก เครื่องนี้ครับ เอาไปตั้งโรงงานเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ ห้าถึงหก ล้านอยู่ที่ option
ห้าถึงหก ล้านครับโอเคครับ
ครับ
คำถามสุดท้ายครับ อยากถามว่าทาง Quality Report นะครับ มาร่วมงานกับ metalex เนี่ย กี่ปีแล้ว แล้วก็มีความมั่นใจกับ rxbitec แค่ไหนครับผม
โอ้ต้องบอกว่ามั่นใจมากก็คืออยู่กับ metalex มาร่วม ยี่สิบ ปีแล้วครับ Quality Report
ยี่สิบ ปี ละ ปีหน้าเนี่ยจะมาออกอีกไหมครับ
มาแน่นอนครับ จองข้ามปีทุกปี
อ๋อ จองเรียบร้อยแล้วมั่นใจแน่นอนโอเคครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่า โอเคฮะ ใส่โคนลงไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ ว่าปีนี้ไอติมจะลงหรือไม่ ว้าว เดี๋ยวมีความให้ดูด้วยไหมว่าไม่หกไม่ใช่
แล้วตอนนี้เรา light curtain มัน on มันจะช้า
อ๋อ อ๋อ เป็น เป็น เป็นเซนเซอร์ สมมติตอนนี้เร็วแล้ว ไอ้จ้าแออขยับไอ้จ้าแอ
อ๋อมันไม่หยุดแค่ slow เฉย
มันอยู่เลย อ๋อ ขอบคุณครับ อ่า ครับ สุดยอดฮะ อนาคตเราจะไม่ได้กินไอติมจากฝีมือมนุษย์แล้วนะ เอาว่ะ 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 เอ้ย เฮ้ย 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 อ๋อ มี มีคนขับอยู่ข้างหลัง
อ่าใช่ใช่ถ้าไม่จับนี่มันล้มหรือเปล่าวะเนี่ย
มันมันล้มง่ายเหรอวะ อาจจะไม่ล้มก็ได้เขาแค่กันไว้ก่อน
เขาไม่อยากรับความเสี่ยงหรือเปล่า
พื้นมันไม่ balance
อ๋อ เขาบอกพื้น
มันเลย
พื้นมันไม่ balance
ใช่ค่ะ น้ำหนักตัวมันอ่ะหกสิบห้ากิโล มันอาจจะมีเรื่องของกระแทกลงมาแล้วพื้นวูบ
อ๋อ อ่า ก็กันไว้ก่อน
พื้นมันไม่ดีค่ะ
คือหุ่นมันกระทืบอะ เอาง่ายๆ มันไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ค่อยๆเหยียบไง โอ้โห
จริงๆคนเนี่ยแค่ประคองไม่ได้ไม่ได้แบบช่วยทำอะไรเลยนะคะ แค่เขาห้ามเพราะว่าตัวมันอาจจะมูลค่ามันเยอะนิดนึงด้วย
มันหนัก
นี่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 เห็นกับพี่บอลดูนี่มันหัวร้อนมันหัวร้อนเฮ้ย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 พวกมนุษย์บังคับกันเหรอพวกมนุษย์เฮ้ยเฮ้ยมายุ่งกับกูตื่นรู้ตื่นรู้ตื่นรู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เชี่ยเชี่ยมนุษย์ตื่นรู้ อย่าทำอย่างเงี้ยอย่าทำอย่าทำไม่เอา ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันกับไทยสากลกรุ๊ปครับ สวัสดีครับคุณเบนครับ
ครับผมปณิธานกอบคุณสุวรรณนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ที่บริษัทไทยสากลกรุ๊ปครับ
มีนำสินค้าอะไรมาเป็นสปอตไลท์ของวันนี้ครับ
ไฮไลท์ของปีนี้ก็จะเป็นกลุ่มเลเซอร์เทคโนโลยีนะครับก็ข้างหลังผมตัวนี้ก็คือ เจ คิว Laser รุ่น เค เอส หนึ่งสองศูนย์ คือนอกจากตัดแล้วทำโปรไฟล์ท่อได้นะครับทั้งท่อกลมท่อแบนท่อเหลี่ยมตั้งแต่ โอ ดี สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลแล้วตัวนี้สามารถตัดได้สามระบบก็คือใช้แก๊สออกซิเจนไนโตรเจนหรือว่าเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ได้
อืม
ตัวนี้มากับ Universal Chuck ครับ feed ด้วย Servo Motor ความแม่นยำประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไซส์ที่ที่ popular เลยกันในตลาดแล้วก็ราคาค่อนข้างดี
อ่าจุดขายคือนอกจากที่แม่นยำความละเอียดระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลแล้วเนี่ย ก็คือราคาดีด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จริงผมไม่ได้เอาชุดโหลดมา
อ่า
จริงมันจะมีชุดโหลดด้วยนะครับเป็น
แบบ auto
fully auto แบบ belt type เพราะฉะนั้นก็สามารถใส่ท่อเยอะๆได้เลย
เยอะๆเลย
ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง
โดยปกติแล้วเหล็กเส้นหนึ่งอะมันจะยาว หก เมตร คุณสามารถซื้อ autoloader มา แล้วคุณก็วางเหล็กเนี่ยเป็น สิบ สิบ เส้นเนี่ยพร้อมกันเลย เป็นมัดๆวางเข้าไป แล้วไอ้เหล็กนั้นน่ะมันก็จะ feed เข้าเครื่องนี้เอง ก็คือว่าพี่คนนี้เขาจะไม่ต้องมาวางวางเหล็กนี้ด้วยมือเขาแล้ว เขาจะเปลี่ยนอาชีพเป็นการไปขับ แล้วก็ยกเหล็กทั้งพาเลตเข้าเครื่อง feeder autoloader แทน อ่า
เครื่องเลเซอร์นี่มันก็คือเลเซอร์ท่อเป็นอะไรก็ได้
ใช่ใช่เขาสามารถเลเซอร์ท่อเป็นรูปต่างๆได้เลย เครื่องนี้นี่ยกไปตั้งโรงงานนี้เท่าไหร่ครับ
เครื่องตัวนี้ประมาณหนึ่งล้านหกแสนครับ
ถูกมากครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าในตลาดตอนนี้สำหรับเครื่องเลเซอร์ครับผู้บริโภคมีทางเลือกเยอะมากนะฮะไทยสากลเองเนี่ยเราไม่ได้พยายามต้องการที่จะเป็นตัวเลือกที่ถูกที่สุดตรงนี้แล้วกัน
อืม
แต่เราอยากเป็นตัวเลือกที่ คุ้มค่าแล้วก็สบายใจที่สุด เพราะว่าด้วยประสบการณ์
อ่า
ห้าสิบ ปีเนี่ยเรามั่นใจว่าเรื่องบริการหลังการขายเนี่ยเราไม่แพ้ใคร
โอเค
ครับ
ทางไทยสากลเนี่ยครับร่วมงาน metalex กับทาง rxbitec มากี่ปีแล้ว แล้วก็มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
นับไม่ถูกเลยครับ แต่เกินสิบ สิบปีแน่ๆใช่มาทุกปีก็ถ้าถ้าไม่มั่นใจคงไม่ออกเรื่อยๆครับ
เกินสิบปีแน่ๆ
แล้วปีนี้เนี่ยบูธบูธใหญ่ด้วยครับ
ใหญ่มาก ปีนี้พูดใหญ่กว่าเดิม
ฉลองครบรอบห้าสิบ ปีครับผม
ครับ แล้วปีหน้านี่มาแน่นอนนะฮะ
เซ็นไปแล้วครับ
เซ็นไปแล้วมาแน่นอนนะครับคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
นี้เราอยู่ที่มิตซูมินะเขามีตัวนี้มาโชว์ ผมรู้จักมันสักพักแล้ว แต่ว่าผมเพิ่งเคยเห็นในชีวิตจริงครั้งแรก เลยจะให้ทุกคนได้ดู โดยปกติแล้วอะเวลาที่เราจะขยับแกนใดแกนหนึ่งอะเราต้องมีมอเตอร์อันหนึ่ง แล้วพอมีมอเตอร์เราก็ต้องมีเกลียวอันหนึ่ง ซึ่งเกลียวเนี่ยยาวยาวเลยไหมเกลียวเนี่ยอ่ามอเตอร์เนี่ยนะ มันก็หมุนเพื่อให้อันเนี้ยมันขยับซ้ายขยับขวาโดยแม่นยำ ข้อเสียคืออะไร มันเร็วไม่ได้ เพราะว่ามอเตอร์มันมีกำลังแค่นี้ แล้วมันก็มีวิศวกรคนหนึ่งคิดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดเราเอามอเตอร์อะ มาแบออกให้มันใหญ่ ๆ เลย เอาแม่เหล็กมาวางเรีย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 งกันเลย แล้วก็ส่งกระแสแม่เหล็กอะผ่านไอ้ข้างหลังนี่แทน เขาทำให้ทั้งรางเนี่ยกลายเป็นมอเตอร์ยักษ์ มันจะทำได้ไหม แล้วมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า คำตอบคือทำได้แล้วก็โคตรเร็วเลยครับ อนาคต machine ที่ต้องการความเร็วสูง อาจจะไม่ใช้ ball screw แล้ว จะเป็น linear actuator แทนครับ สุดยอดที่ผมรู้จักเพราะว่าเครื่องพิมพ์สามมิติอะ เริ่มมีคนเอามาใช้บ้างแล้ว
จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้
ใช่จะเป็นแบบนี้จะเลิกใช้เป็นมอเตอร์แกนแยกแล้วเขาบอกแม่นกว่าด้วย เร็วกว่าด้วย
แม่นกว่าเร็วกว่าทนกว่า
ดีดีกว่าทุกอย่าง เสียอย่างเดียวแพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์เรื่องเล็ก
มีไว้เพื่อ replace
เออ
อันนี้ต้องกระดูกงูอนาคอนด้าแล้วผมว่านะ
ใช่ คือ ไอ้ที่ใช้อยู่ในเครื่องพิมพ์สามมิติอ่ะมันไซส์ขนาดนี้
อันนี้ใช้กับอะไร
อันนี้ใช้กับอะไร โดยปกติอ่ะในโรงกลึงโรง milling โรงเหล็กทั้งหลายเนี่ย หนึ่งสิ่งที่จะเป็น by product เลยที่ออกมาด้วยนอกจากชิ้นงานแล้วเนี่ย ก็คือขี้เศษเหล็กต่างๆ เพราะว่ามันต้องมีการกัดออกมาใช่ไหมกว่าจะกว่าที่จะได้ชิ้นงาน และเศษขี้เหล็กต่างๆ นั้นน่ะ มันจะเป็นปัญหามาก เพราะว่าคุณต้องใช้พื้นที่เก็บเยอะ แล้วคุณจะทิ้งก็ไม่ได้ เพราะมันมีราคา คุณก็ต้องเก็บเพื่อเอาไปขายเศษเหล็กต่อ ก็เลยกลายเป็นว่าทุกโรงงานเนี่ยเขาก็ต้องมีแบบอารมณ์เหมือนห้องหนึ่งเพื่อเอาไว้เก็บเศษเหล็ก เพื่อจะรอไว้ขายต่ออีกที ซึ่งมันก็จะเปลืองพื้นที่มาก แต่ว่าเครื่องนี้มันทำให้เราสามารถเอาขี้กลึงที่เราจะต้องเก็บเป็นกระสอบกระสอบเนี่ย มาอัด จนให้เหลือชิ้นเล็กๆนี้ทำให้เราสามารถเก็บไปขายได้ง่าย
แล้วมันก็จะออกด้านด้านล่างเนี่ย
อ๋ออ๋อมามาเรื่อยๆ
ใช่มันจะมา
อ๋อ ออกมาเรียบร้อยเป็นอย่างนี้เลยฮะ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่นาชิเทคโนโลยีไทยแลนด์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมศักดิ์สิทธิ์ครับสุทธิสวัสดิ์ผู้จัดการบริษัทนาชิฝ่ายขายครับผมไฮไลท์วันนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอจริงๆก็มี cutting tool ครับ
ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับมันเป็นดอกสว่านแล้วมันมันพิเศษยังไงครับ
โอเคต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนครับว่าเครื่อง ซี เอ็น ซี Lathe เนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็ part อิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างหลากหลายนะครับดังนั้นจึงเกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า แอล เอ Series วัตถุประสงค์ของมันก็คือต้องการให้ความสูงของ tool เนี่ยเรียงกันแล้วเนี่ยเสมอกัน
เครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยมีหลายประเภทนะครับหนึ่งในประเภทของเครื่อง ซี เอ็น ซี เนี่ยเขาชื่อว่า ซี เอ็น ซี Lathe หรือว่าเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นั่นเองมันมีความจำเป็นที่ต้องใช้หลาย tool มากปกติเนี่ยความยาวเนี่ยของแต่ละชิ้นของแต่ละ tool เนี่ยมันจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับดอกสว่านที่เราซื้อเลยคือพอเวลามันไหลความยาวอ่ะมันทำให้โอเปอเรเตอร์ต้องไปไปเซตในคอมเนี่ยเยอะเลยอ่ะว่าว่าเออมันต่างกันเท่าไหร่แล้วพอเวลามันยาวไปอย่างเงี้ยแล้วมันขยับทั้งแก๊งเนี่ย แล้วมันอาจจะชนชิ้นงานทำให้ดอกหักได้อันนี้คือเรื่องใหญ่แล้วก็เสียเวลาการ operate งานมากแต่ว่าทางนาชิวันนี้ออก แอล เอ Series มาฮะเป็นซีรีส์ที่คุณเห็นไหมว่าสี่ tool เนี้ยในแก๊งเนี้ยความยาวเท่ากันหมดเลย เพื่อทำให้มันง่ายสำหรับโอเปอเรเตอร์ในการใส่ tool นี้เข้าไปในเครื่องของเขาครับผม ดอกสว่านเนี่ยครับราคาแตกต่างจากดอกปกติไหมครับราคา
ถูกกว่า
ถูกกว่าด้วย
ต้องเรียนอย่างนี้ถามว่าทำไมถูกถูกกว่า
เออ
เราไม่สามารถทำให้ยาวเหมือนทั่วๆไปได้
เออเออ
ดังนั้น raw material มันย่อมสั้นลงมาธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา
ทางนาชิเนี่ยเราร่วมงาน metalex มากี่ปีแล้ว แล้วก็มีความมั่นใจแค่ไหนกับทาง rxbitec ครับ
อย่างน้อยๆต้องมีสักสิบห้า สิบหกปี เศรษฐกิจดีไม่ดีก็ยังมีลูกค้ามาเดินในงานอยู่ตลอด ผมมองว่าเราจะโตไปพร้อมๆกันทั้งระหว่าง metalex และก็นาชิครับผม
ครับ มั่นใจขนาดนี้ปีหน้ามาออกไหมครับ
ยังไงผมก็ต้องมาแน่นอนครับผม
มาแน่นอนครับโอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับคุณต้นครับ รบกวนแนะนำหน่อยครับว่าสินค้า Spotlight ชิ้นนี้คืออะไรครับผม
สินค้าสปอร์ตชิ้นนี้คือ robot เอ็ม แซด เอส ครับ เป็นมีความพิเศษตรงที่ทำงานในโหมด robot และโหมด cobot ในตัวเดียวกันนะครับ และเมื่อเราเข้าใกล้ตัว robot ปุ๊บ robot ยังไม่ทันชนครับ robot จะการหยุดก่อนทันที ซึ่งจะมีความสามารถที่เหนือกว่า cobot ทั่วไปครับผม cobot ทั่วไปจะต้องชนก่อนแล้วค่อยหยุดนะครับ
cobot ปีที่แล้วที่เรามาเห็นในงาน metalex เนี่ย คุณต้องชนมันอ่ะ มันถึงจะหยุดผ่านมาแค่ปีเดียวครับ cobot นะฮะ ไม่ต้องชนครับ มันหยุดเองนะฮะ โอ้โห สุดยอดครับ แขนกลอัจฉริยะตัวใหม่ จากทางนาชิครับ
ปกติเขาจะเอามัสคอตแบบว่าน่ารักน่ารักใช่ไหมปุ๊กปิ๊ก
อันนี้ก็
ดอกสวรรค์
น่ารักน่ารัก
ผมชอบเหมือนกัน
มาสคอตดอกสว่าน
ใช่ น่ารัก
ชอบใช่ไหม
จริง
เป็นยังไง มาสคอตสีอะไร
ขาว
เธอสวย ทุกนาทีที่
หุ่นยนต์เอ่อหุ่นยนต์เล่นกล้ามหุ่นยนต์เล่นกล้าม
สามสิบครับสามสิบกิโลกรัมนี่
แล้วคือจบงานไปยกได้มากขึ้นไหมกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
ไม่ได้ได้เท่าเดิม
อันนี้มันดู cyberpunk ไงมันดูนำมอเตอร์ไซค์ล้อเดียวอ่ะ
เอออะไรวะเนี่ยโทษนะครับอันนี้คือจะจะโชว์อะไรชิ้นไหนล่ะครับตอนนี้ ครับผม
เป็น rocker arm ค่ะ
อ๋อเป็นอยู่ในหัวฉีดเหรอครับ
ใช่
อ่าโอเคเข้าใจแล้วอันนี้เขาเอามาแค่ส่วนหนึ่งของมอไซค์เฉยๆเขาไม่ได้เอามาทั้งคัน
อ๋อ อ๋อคือมันไม่ได้มีล้อเดียวหรอก
ไม่ได้มีรถเดียวหรอกจริงๆมันก็คือมอไซค์ทั่วไปนี่แหละแต่เขาตัดตัดมาแค่ส่วนหนึ่งซึ่งอะไหล่ที่เขาผลิตนะนะคืออะไหล่สีทอง เออที่เหลือเป็นแค่ส่วนประกอบให้ดูเฉยๆว่าอะไหล่ชิ้นเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะเออ เครื่องจากทาง Green Plus นะฮะเป็นเครื่องช่วยคนยกของไม่ให้ปวดหลัง
ทะลุออกมาปูนหก
โอ้ เฮ้ย เนี่ยใช้นิ้วก้อยได้อะใช้นิ้วก้อยได้อะ นิ้วก้อยนิ้วเดียวเลย ยกน้ำหนักยี่สิบห้าโลได้ เครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ครับเอาไปตั้งที่โรงงานฮะ
ถ้าตอนนี้อยู่ประมาณสามแสนห้าไม่รวม
สามแสนห้าไม่รวมโครงสร้างคุ้มค่ามากกับการที่ไม่ต้องเปลี่ยนหลังทั้งชีวิตเนี่ย ตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่บูธจาก้าโรบอติกส์นะครับเคยสงสัยกันไหมฮะว่าหุ่นยนต์ทำแพนเค้กให้กินได้ไหมครับผมมันมันมันพลิกเองด้วยไหมครับ
ไม่ครับอันนี้จะต้องเป็นคนพลิกให้ครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็น cobot ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นเป็น cobot แปลว่าถ้าเกิดมือแตะปุ๊บหยุดเลย
หยุดครับผม
อ่าเป็น cobot ถ้าเกิดว่าคนคุณเขียน G code เป็นใช่ไหมคุณก็สามารถทำให้มันวาดรูปได้ด้วยนะ
อ่า
อ่าเป็นแพนเค้กเป็นรูปต่างๆนี่มัน humanoid humanoid รุ่นใหม่ ของทางจาก้า <laughs> ฝีมือหุ่นยนต์กับคนร่วมกัน อร่อย อร่อยเลย อร่อยเลย ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับคาวาซากิโรบอติกครับสวัสดีคุณต้นครับ
ผมต้นนะครับ อยู่บริษัทคาวาซากิมอเตอร์เอ็นเตอร์ไพรส์นะครับ
วันนี้ทางคาวาซากิโรบอติกเนี่ยนำตัวไหนมาเป็นสปอตไลท์ของงานนี้ครับ
เป็นรุ่น บี เอ ศูนย์ศูนย์หก เอ็น นะครับ คอนเซปต์คือ Multi Controller จะสามารถที่ทำงานร่วมกันได้ทั้ง สอง ตัวรวมถึงแกนภายนอกนะครับ จะตอบโจทย์ในส่วนของพวกอุตสาหกรรมที่ต้องการความเร็ว
ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยอยู่โรงงานคุณอาจจะไม่เคยได้ยินคำว่า cycle time หรือ takt time
ใช่
อธิบายสั้นๆคือว่าคุณเอาวัตถุดิบเนี่ยโยนเข้าไปในโรงงานเนี่ยแล้วภายในเวลากี่นาทีกี่วินาทีเนี่ยออกมาเป็น product เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในโรงงานอ่ะทุกขั้นตอนเนี่ยนะเขาจะมีการวัดเลยเช่นเชื่อมลายนี้เนี่ย กี่วิทำยังไงให้มันเร็วขึ้นได้อีกไหม
ใช่ครับ
อ่าและทางคาวาซากิเนี่ยเขาก็พัฒนาหุ่นยนต์มานานแล้วแล้วเขาก็พัฒนาเรื่อง cycle time takt time มานานมากแล้วแล้วมีวันหนึ่งอ่ะก็มีวิศวกรคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า
ว่า
แล้วถ้าเกิดหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมันเร็วแล้วเนี่ยเราเอาหุ่นยนต์สองตัวพร้อมกันเลยมันจะเร็วขึ้นอีกไหมครับนายใช่ไหมฮะ
ถูกต้องใช่ครับใช่ครับ
อ่ะมันก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์
ใช่
multi controller เนี่ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ปกติเขาจะมีหุ่นยนต์เชื่อมตัวซ้ายพอเชื่อมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเชื่อมเสร็จเนี่ยก็จะมีหุ่นยนต์ตัวขวาเนี่ยนะฮะมาเป็นตัวตรวจสอบรอยเชื่อมว่ารอยเชื่อมของคุณเนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่แต่ณวันนี้ฮะเขาสามารถที่จะให้หุ่นยนต์สองตัวมันคุยกันแล้วมันทำงานพร้อมกันได้ครับทุกคน
ครับ
ลดเวลาการทำงานไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่งเลยครับ
ปกติวันหนึ่งสมมุติว่าได้หนึ่งร้อยคันกลายเป็นสองร้อยคันแล้ว
สองร้อยคัน
ยกชุดนี้ไปไว้โรงงานเท่าไหร่ครับผม
ตีว่าห้าห้าแล้วกันกลมๆห้าล้านนะครับ
อ่า ห้าล้านไม่แพงเลย
ใช่ครับ
สำหรับการที่เราจะเชื่อมและตรวจสอบเวลาเร็วขนาดนี้
ใช่ ครับ
ที่ผมเห็นเนี่ยผมเลยถามคุณต้นแล้วมันได้แค่เต็มที่สองเครื่องไงเหรอครับนะฮะเขาบอกว่าไม่ครับได้สี่เครื่องพร้อมกันนะฮะคุณคิดสภาพหุ่นยนต์สี่ตัวพัวพันปุ๊บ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 พร้อมกันได้นะฮะทางคาวาซากิ
ครับ
โรบอติกนะครับ
ครับ
ออกงานกับ metalex เนี่ยมากี่ปีแล้วแล้วมีความมั่นใจกับ rxbitec แค่ไหนครับ
เอาจริงๆก็เป็นเวลานานแล้วครับผมว่านับปีไม่ได้แล้วก็มาทุกปีผมนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นนะครับแล้วก็
ปีหน้ามาไหม
มาอยู่แล้ว <laughs> ผมมาอยู่แล้วผมมาอยู่แล้ว
เออ มาแน่นอนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณทางคาวาซากิโรบอติกครับ
ครับ ครับ
เฮ้ย Innovation Recycling อ่ามาดู Innovation การ การรีไซเคิลกันอ๋อโอเคโอเควงพาณิชย์เป็นเป็นโรงรีไซเคิลน่าจะใหญ่ที่สุดในไทยแล้วแหละเจ้าเนี้ย
ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
สวัสดีครับโอ้ยเจอตัวจริงสักทีสวัสดีครับผม เอฟ ซี นะพี่อาจจะไม่รู้จักผมไม่เป็นไร
สองพันหกร้อยกว่าสาขาในไทย
เป็นเจ้าพ่อเป็น
โอ้ยไม่ไม่ใช่เจ้าพ่อเป็นคนไม่ดี เป็นคนเป็นคนทำมาหากิน
<laughs> เป็นคนทำมาหากินผม
อ่ามีอาชีพเก็บขยะเลี้ยงครอบครัว
ผมชอบที่พี่เล่าให้ผมฟังมากว่าพี่ไปยืนที่หน้ากองขยะ
ถูก
แล้วพี่ก็มีความสุขมาก
โอ้โหใช่เลยกลิ่นอับๆที่โชยมาจากขยะเป็นระยะระยะในนาทีนี้มันเป็นกลิ่นที่หอมกว่าน้ำหอมยี่ห้อไหนในโลกซะอีกอ่ะเอาสาวๆเนี่ยไม่หอมนะไม่เอา
<laughs> ใช่ ไม่ไม่เอา
หอมขยะแล้วได้ตังค์
ไอดอลมากถ้าถ้าใครรู้สึกว่าขยะเป็นของเสียนะขอให้มานี่เลย
ใช่ไหม
วงพาณิชย์คุณจะเปลี่ยนใจเลย
เวทอิสโกนขยะคือทอง
นะฮะวงพาณิชย์ใครที่แบบคุณมีขยะเก็บที่บ้านไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเหล็กเป็นพลาสติกอะไรก็รับ
ถูกต้องคิดถึงสิ่งแวดล้อมคิดถึงวงพาณิชย์คิดถึงขยะครั้งใดคิดถึงวงพาณิชย์สิครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจริญพร
ขอบคุณครับ โอเคครับ วันนี้ผมเดินไปแล้วนะ ทั้งวันแล้ว แต่ผมก็เดินไม่หมดครับ เพราะว่างาน metalex เนี่ยเขาใหญ่มาก เขามีทั้งหมดกว่า สามพัน แบรนด์ ห้าสิบ ประเทศ แล้วก็ สิบแปด pavilion นะครับ ภายในงานนี้นะครับ ยังมีสัมมนามากกว่า หนึ่งร้อยสิบ หัวข้อจากวิทยากรนานาชาติ และกิจกรรม metalex The Masterclass ที่จะให้ทุกคนได้ลองของจริงครับ และได้ skill กลับไปแบบแน่น ๆ เลย พร้อมประกาศนียบัตรในงานบางหัวข้ออีกด้วยนะครับ ใครที่ทำงานอยู่สายนี้ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ เหมือนได้มาอัปเดตความรู้ใหม่ๆ ที่เขารวบรวมมาไว้ให้ที่ไบเทคบางนาแล้วครับ มาดูให้เห็นกับตาสักครั้งสำหรับผมเนี่ยผมไม่พลาดเลยสักปีนะครับ เพราะว่ามีเทคโนโลยีใหม่ๆให้ดูทุกปีเลย ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่างาน metalex สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจัดขึ้นที่ฮอลล์ เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสี่ ที่ไบเทคบางนา ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นี้ มาได้ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าถึง หก โมงเย็นเลยครับ อย่าลืมแต่งกายสุภาพด้วยนะครับ ขอสงวนสิทธิ์ไม่ให้เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเข้าชมนะครับ เนื่องจากภายในงานมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ และอาจจะมีประกายไฟและการสาธิตการใช้เครื่องจักรที่อาจจะเป็นอันตรายได้ครับ ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอบคุณที่กดแชร์ like subscribe นะครับ มาเดิน metalex ให้ครบทุกบูธเลย แล้วเจอกัน